สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการแต๋ว <laughs> รายการนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปกินไปเที่ยว แล้วก็ไปรวยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถวายบัวก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวยังจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเรานี่แหละค่ะ เราจะไปกันที่เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีหมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียน นั่นก็คือจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมกันเนี่ย เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถส่งความคิดเห็นว่าอยากให้เราพาไปกินไปเที่ยว หรือว่าไปรวยที่ไหนมาได้ทาง เอส เอ็ม เอส เบอร์เดิมนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพักโฆษณากันสักครู่ก่อนค่ะ แล้วช่วงหน้าไปชมกันนะคะ ว่าวันนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะมีอะไรแต๋วๆกันบ้าง รับแป๊บเดียวค่ะ
จากตำนานละครเพลงอันลือลั่นแห่งบรอดเวย์ สู่ความตื่นตา หรูหรา ฟู่ฟ้า บนเวทีไทย เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ ทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี ใน กินรีสีรุ้งลาคาโกโก
อุ๊ย มาแล้วเหรอคะถวายบัวกำลังอ่านหนังสือสายใยอยู่เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือ เฉพาะกิจนะคะ ออกเป็นรายสะดวกของคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ตอนนี้ก็ประกาศผล entrance หรือว่า admission กันไปแล้วใช่ไหมคะ ถวายบัวก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้เข้าศึกษาในคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตามที่สมัครถวายบัว <laughs> พูดผิดเลยนะคะ ตามที่ถวายบัวได้บอกไว้เมื่อเบรกที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาไปกันเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือลานด่านเกวียนนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พอเข้ามานะคะ สิ่งแรกที่เห็นก็คือเครื่องปั้นดินเผาต่างๆเลยค่ะ มีตั้งแต่รูปสัตว์ตัวใหญ่มากเลยนะคะ รวมไปถึงสิ่งสักการะเพื่อสิริมงคล มีนางอัปสรที่สวยงามนะคะ และแบบขบขันก็มีเหมือนกันนะคะ การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ และราคาไม่แพงเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเริ่มต้นตัวละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็อยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะคะ และที่จะพามาดูวันนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่จะได้เห็นภาพกันค่ะ อันนี้ยังเป็นลักษณะโดยทั่วไปที่เห็นกันอยู่บ่อยแล้วนะคะ สิ่งที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่และถวายบัวคิดว่าชอบมากเลยเนี่ยนะคะยังค่ะอันนี้ก็เป็นกลุ่มเด็กๆนะคะมีการต่อตัวด้วยนะคะดูเหมือนว่ากำลังเต้นแอโรบิกกันอยู่ นี่ค่ะตรงนี้เลยนะคะถวายบัวให้ชื่อว่าน้องสุขใจค่ะน้องสุขใจทำไมถึงชื่อนี้ล่ะคะเพราะตุ๊กตาดินเผาพวกนี้นะคะยิ้มตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่มีตัวไหนที่หน้าบึ้งเลยนะคะทุกตัวเนี่ยยิ้มหมดไม่ว่าจะนั่งชิงช้าอยู่หรือว่านั่งอยู่กับพื้นเฉยๆนะคะต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันหมดเลยค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของที่ ผู้สื่อข่าวของรายการแต๋วของเรานะคะไปเยี่ยมชมค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะราคาเอาอันนี้ก่อนนะคะเห็นแบบนี้นะคะจริงๆหนักมากเลยค่ะตัวหนึ่งเกือบห้ากิโลกรัมเลยนะคะเพราะว่าเป็นดินเผาแน่นๆล้วนๆเลยค่ะ ก็จะมีสีสันลวดลายที่แตกต่างกันไปนะคะมีทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายมาในชุดสีต่างๆทรงผมหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็ลองทำหน้าให้เหมือนน้องสุขใจนิดนึงไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่านะคะใครอยากระบายสีเองก็มีให้ระบายเองได้ด้วยค่ะไม่จำเป็นนะคะเราก็สร้างสรรค์ของเราได้เองเลยค่ะถ้าไม่ชอบอันที่ร้านมีให้ราคานะคะตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะถ้าซื้อเป็นคู่ค่ะคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะเหมาะกับการให้เป็นของขวัญกับคนรักมากเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะถ้าตัวเล็กลงมาหน่อยค่ะราคาเพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นหรือซื้อเป็นคู่ก็เพียงแค่คู่ละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไม่รู้จะกระซิบทำไมเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่เห็นไหมคะว่าทุกตัวเนี้ยยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขกันมากเลยค่ะ และนี่แหละค่ะคือหนึ่งในผลงานของเครื่องปั้นดินเผาที่ลานด่านเกวียนนะคะที่วันนี้แต๋วพาเที่ยวของเราได้พาไปชมกันอย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปแต๋วพากินแต๋วพาเที่ยวหรือว่าแต๋วพารวยที่ไหนเนี่ยก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกเราได้เลยนะคะถวายบัวรับรองค่ะว่าจะพาไปกินไปรวยแล้วก็ไปเที่ยวอย่างแน่นอนเลยนะคะ เอาละค่ะทีนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจทำความดีค่ะแล้วก็รักกันเยอะๆนะคะรักถวายบัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการแต๋วขอลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ